หันธเมยังปัญจสิกขาปฏปะทัง ปนามะเส ปานาติปาตาเวรมณี อันทินาทานาเวรมณี กาเมสุมิชฌาตราเวรมณี มุสาวาทาเวรมณี สุราเมรยมัญชัมปมา ทันทานาเวรมณี ห่วงบุญห่วงกุศลที่ใหญ่มากแปดประการ คือการถึง พระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง การสมาทานศีลห้าให้บริสุทธิ์ อันเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุข อนำมา ซึ่งสิ่งที่น่ารัก น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เป็นไปเพื่อสู่สุคติเราได้สมาทานกันไปแล้ว การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข บุญชำระจิตให้ผ่องใส บุญเป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญเป็นทรัพย์ที่ภัยทั้งหลายทำอันตรายไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นโจรภัยอริภัยราชภัยอุทกภัย อัคคีภัย วาตภัย ทำอันตรายบุญที่เราทำไปแล้ว ไม่ได้ แม้นไฟบรรลัยกันเผาโลก นี้ให้เป็นจุล น้ำบรรลัยกันลมบรรลัยกัน ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอันตรายต่อบุญ ที่เราทำไว้ดีแล้วได้ บุญเป็นประกันภัยที่แท้จริง เรามีบุญ เราทำบุญ ในทานในศีลในภาวนา ถึงเวลาใกล้ตาย ทานศีลภาวนาที่เราทำเอาไว้ ก็จะมาประกัน ไม่ให้เราไปสู่อบาย ไปสู่ทุคติวินิบาตนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อันตรายจะไม่มีประกันที่แท้จริง เราจะเห็นด้วยใจของเราเอง เวลาใกล้ตายนะ ทั้งดีและชั่ว แต่เราทำบุญไว้อย่าง บ่อยๆ <coughs> อย่างสม่ำเสมอ เราทำอย่างต่อเนื่อง สะสมไปเรื่อยๆก็จะมีกำลังมาก หนาแน่น ก็ชื่อว่าปลอดภัย อจินกรรม นายจุนทสูงกริก ฆ่าหมูทุกวัน ทั้งที่บ้านเขา ก็อยู่ใกล้กับวัด ที่พระพุทธเจ้า ประทับอยู่วัดพระเชตวัน วันนั้นก็มีเสียงร้องของหมู ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าข้านายจุนทะฆ่าหมูอีกแล้ว พระองค์ทรงตรัสว่านั่นไม่ใช่เสียงของหมู แต่เป็นเสียงของนายจุนทะ ก่อนตาย7 วัน นายจุนทะ คลาน แล้วก็ร้องเหมือนหมูที่ตัวเองเชือด คือจะเอาค้อนทุบ เอาน้ำร้อนกอกไว้ก่อน ให้ น้ำร้อนไปล้างลำไส้ออกมาแล้วก็ทุบ ทุกทรมานแล้วค่อย ตัดเนื้อไป ขายไปฆ่าไปกิน7 วัน ต้องปิดประตูบ้านปล่อยให้คลานอยู่อย่างนั้นปิดประตูห้องให้ออกมา7 วันก็ตายไปสู่เวจี ธรรมิกาอุบาสกทำบุญทุกวันทำทานทุกวัน เวลาจะละโลก เทวดา6ชั้นฟ้าก็ เทวรถมาเชิญไปอยู่ในสวรรค์ชั้นของตนเอง เลือก ได้เลยว่าจะไปชั้นไหน ก็เลือกไปชั้นดุสิต โยนพวงมาลัยไปคล้องไว้ในแอกรถก็อยู่ในอากาศ ฟังธรรมแล้วพระก็แนะนำ สวรรค์ชั้นดุสิต ในบุญที่เขาทำภาพบุญก็ปรากฏ เทวดา6ชั้นฟ้าอย่าได้ผู้มีบุญไปอยู่ในสวรรค์ชั้นของตนเอง อย่างนี้ เพราะฉะนั้นบุญนี่ประกันจริงๆเราจึงต้องทำบุญมากๆแล้วก็ทำบุญบ่อยๆ ทำบุญกันอย่างต่อเนื่อง บันเทิงในบุญทำจนง่าย ทำให้ง่ายเหมือนอย่างกับเราพายเรือตามน้ำ ทำให้ง่ายเหมือนอย่างเราเดินลงจากภูเขา ภูเขาเนี่ยเดินลงสบายเลย บุญบารมีนี่ทำบ่อยๆทำจนกระทั่งเป็นปกติทำอย่างง่ายๆในทานในศีลในภาวนา แล้วก็ปีติบ่อยๆปีติอย่างต่อเนื่อง ในบุญนั้นตามระลึกนึกถึงบุญนั้นบ่อยๆ อธิษฐานจิตบ่อยๆอุทิศบุญให้แก่คู่เวร และขออโหสิกรรมบ่อยๆแล้วก็ให้อภัย แก่คนที่ประทุษร้ายเราบ่อยๆอธิษฐานจิตให้เราไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีวิบากกรรมใดๆมาส่งผล ให้มีความทุกข์แม้แต่นิดเดียวบ่อยๆเราก็ทำ ก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสคือหมดลมหายใจ ต้องทิ้งกายมนุษย์ไป สวรรค์แล้วหมดโอกาสแล้วจะเสียดายเวลา วันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วภาษาเกาหลีนันชิกาปาลิคาโย เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ต้องรีบทำบุญให้รวดเร็ว เราก็ทำบุญกันมาแล้วตลอดระยะเวลายาวนาน จนรวมปลายปลาประชาเจดีย์ฝนตกแดดออก รถติดฝนตกรถติดลมพัดอากาศหนาวอากาศร้อนล้อมวัดโควิด น้ำแห้ง อย่างไรเราก็ไปปล่อยปลากันโดยมีอากงเป็นประธาน ในนามชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ ถ่ายทอดเสียงตามสายให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าก็ทุกท่านได้รับฟัง ปัจจุบันก็มี Facebook มี Zoom ก็ขออนุโมทนาบุญกับอาโกกลุ่มปล่อยปลายามเช้าและเจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้ 1,000 กิโลกรัม และเจ้าภาพทุกท่านที่ร่วมบุญมาในบัญชีวัดและทุกท่านที่มีจิตอนุโมทนา สาธุการอยู่หนทุกหนแห่ง